สวัสดีจ้า เข้ามาไปพี่น้องเข้ามาไป ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับพิมพ์คำว่าสวัสดีทักทายกันก่อนเลยนะครับทักทายกันก่อนครับทักทายกันก่อนนะ ไล่สดเทื่อนี้อาจจะบ่หาวปานใดพี่น้องปวดหัวเล็กน้อยครับ ต้องขออภัยด้วยนะนะครับอาจจะบ่หาวเด้อนะครับอาจจะบ่หาว บ่เปิดก็ได้ครับ อ่าบ่เปิดก็ได้ อาจจะบ่หาวจักน้อยพี่น้องนะครับส่งสีปวดปวดหัว แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับอืม เรียกเขากับพ่อ <laughs> เรียกเขากับพ่อสวัสดีคุณวรรณานะครับมาแล้วครับผมมาแล้ว อ่าเราจะ เจอกันนะครับเราจะเจอกัน อ่าใน ในช่วงเวลาประมาณนี้นะครับกับ อ่ากับแนวทางรัฐบาลของทุกงวดนะครับนะก็จะมีการเปิดซองแบบนี้ทุกงวดทุกงวดนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะ อ่าผู้ใด ที่เข้ามาแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับนะ จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ารับแนวทางสายด่วนได้นะใครสนใจนะครับ อ่ารับสายด่วนได้เลยสวัสดีบางท่านนะครับตั้งนาฬิกาปลุกก็มีตั้งนาฬิกาปลุกยานบ่ท่านนะครับ นะ ผมจะบอกเลยต่อให้มาดูไลฟ์สดช่วงสุดท้ายนะครับนาทีสุดท้าย ขันพิมพ์มาวาบ่ท่านนะครับผมย้อนหลังให้หมด ผมย้อนหลังให้หมดนะครับเฉพาะเลขที่ได้ปล่อยไปนะ แต่เลขที่ยังไม่ปล่อยนะครับอันนั้นย้อนหลังบ่ได้นะครับต้องเข้าไปเอาในกลุ่มนะครับแล้วกลุ่มเข้าฟรีครับนะเข้าฟรีไม่มีมานะครับ สีกซ่องเองย่ำใดพี่น้องมุนครับต้องใช้กรรไกรครับ นะต้องใช้กรรไกรแล้ว แต่ก่อนไม่ใช้นะครับสีกซ่องมุนเอเลี่ย ว่าเป็นตะเบิงครับตองนะครับเลขซองแนวทางประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับ แนวทางประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับ เลขซองแนวทางรัฐบาล อ่า สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะไปดู ชุดตัวฟันนะครับทั้งหมดจะมีอยู่สอง คู่ครับ ชุดตัวฟันนะครับชุดตัวฟันงวดนี้ฟันหกครับทุกคน รัฐบาลงวดนี้ฟันหกนะครับรัฐบาลงวดนี้ฟันหกตัวเจาะนะครับหกห้าหกสอง ตัวเจาะหกห้าหกสองนะครับรัฐบาลงวดนี้ฟันหกเจาะหกห้าหกสอง ต่อไปนะครับต่อไปเป็นชุดกันจ้ะ นะครับชุดตัวกันนะครับเก้า กันเก้าครับ เจาะเก้าสี่เก้าเจ็ดนะครับกันเก้าเจาะเก้าสี่เก้าเจ็ดนะครับอ่า อันนี้ว่าเด็ดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอดูเลขหมัดเดียวครับ รอดูเลขหมัดเดียวนะหมัดเดียวเด็ดกว่านี้นะหมัดเดียวเด็ดกว่านี้ นะรัฐบาลงวดนี้ฟันหกมีผู้ใดมากบอหกห้า หกห้านี้นะครับเป็นตัวเปิดเลยนะ หกห้าผมไม่ได้เพิ่งจะมาให้วันนี้วันแรก หกห้าเลขชุดนี้นะครับผมให้ไปตั้งแต่วันที่วันที่สาม ให้ไปตั้งแต่วันที่สามนะครับเลขชุดหกห้า ชุดตัวจอนะครับหกห้า มีชื่อเรียกว่าตัวเปิดนะครับตัวเปิดแปะ ตัวเปิดหายไปแล้วนะครับอันนี้เลขระวัง ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเลขก่อนอั้นครับ เลขหลายๆตัวนะครับเลขหลายๆตัวหลายๆคู่ผมรวบรวมมาให้ทุกคนณ ณตรงนี้แล้ว รวบรวมมาให้แล้วนะครับ สำหรับเลขตัวใหม่นะครับคือเลขเก้าเจ็ดนะครับ ตัวเจาะใหม่นะครับใหม่แต่ไม่ใหม่นะ ใหม่แต่ไม่ใหม่นะครับบางท่านตามจนตามจนกี่ข้านตามนะครับบ่ออกจากเทือนะครับนะงวดนี้ล่ะพี่น้องนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งกลับมาอีกรอบนะครับสำหรับเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ผู้ใดมักเลขหยังพิมพ์ขึ้นมาพี่น้องต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวครับ ชอบหกห้าทะเบียนรถค่ะหกศูนย์ห้านะครับจัดไปเลยสามตัวจัดไปเลยครับ อ่ะ ต่อไปเลขหมัดเดียวครับ ปึ๊บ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  เขี่ยพี่น้องนะครับ หมัดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับหมัดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ผู้ใดเห็นหมัดเดียวแล้วอย่าเฝ้าไปใส่พี่น้องเลขสามตัวอยู่ด้านล่างนะครับเลขสามตัวอยู่ด้านล่างนะมันจะอยู่ข้างล่างมองนี่เด้อ นะครับนะงวดสามตัวแตกก็มีคน ไม่ทันเห็นไม่ทันสังเกต เห็นเลขมัดเดียวแล้วไปเลยนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดเลข หมัดเดียวงวดนี้ แปดเจ็ดเจ็ดแปดครับ อันหมดทุกตัวเลยนะครับอ่าบางคู่นะครับบางคู่ผมก็ ปล่อยไปตั้งแต่พูนพี่น้องนะครับตั้งแต่วันที่สาม อ่าวันที่สามเนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ย วันที่สิบเนี่ยนะครับนะผมไม่ได้เพิ่งจะมาปล่อยวันนี้วันเดียวนะ เลขสามตัวสุดท้ายนะครับเลขสามตัวสุดท้ายสี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งนะครับสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าสี่นะใครชอบเอาไปเล่นได้ครับ ใครชอบเอาไปเล่นได้จ้ะ อ่า ทุกคนไม่แคบผมแคบนะ อ่าแคบไว้เลยนะครับกันเลื่อมกันเลื่อมพี่น้องนะครับนะ เลขคู่นี้นะนี่ โอ้ยผมหลับมากแห้ง นะ มันมีปัจจัยอยู่ครับ หกเก้าเก้าหกนะมักแห้งคือกันพี่น้องนะครับ มักแห้งคือกันหกเก้าเก้าหกนะครับขันบ่มักบ่กล้าวงให้ปานนี้นะครับนะอย่าลืมตามนะ นะอย่าลืมตามนะครับหกเก้าเก้าหกนะครับอย่าลืมตามเด้อ ตัวฟันหกนะครับกันเก้าครับรวมกันได้จ้ะ นะผู้ใดมากเอาไปเล่นได้หกเก้าเก้าหกพี่น้องชุดตัวแดง ชุดตัวแดงหกเก้าเก้าหกนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านมีเลขในใจของตัวเองอยู่แล้ว นะครับผู้ใดอยากได้แนวทาง เพิ่มเติมนะครับ